อืม
พอแล้วได้อย่างเงี้ย ตายก็กินแล้ว
ตัวเล็กไม่ค่อยมีดูแล้ว ตอนสูบน้ำยังไม่แห้ง ตอนเช้ามาเอาหารให้โอ้เหมือนกับตัวเล็กเยอะ ก็ทำไปทำมาไม่เยอะ
ตัวน้อยๆหนึ่ง
น้อยก็ไปใส่กระมังไอ้นั่นไว้
แล้วจับเขาอย่างตัวน้อยๆ
เดี๋ยวช้าแล้วเดี๋ยวมันตาย ไข่ตัวมีสวิงเนาะ ซ่อนเอาซ่อนเอา เทละ
ถังใหญ่มากเลยเถอะพ่อ
สี่ โอ้ยังเหลืออีกหลายดิหนาว
ถังใส่ฝา
โอ้ยถังถังใหญ่ไม่มีหรอกแม่
ถังสีมีไหม
เนียง มีขนาดนี้แหละ ถังใหญ่ ถังสีทำน้ำให้วัววัวเหยียบแตกหมดแล้ว
ถังน้อยถังน้อยมากน้อยนะ
อืม เอาไปใส่ไอ้น้ำนั่นไว้ เดี๋ยว ปันกันไปกิน ใส่สิไปตีราคาเฮ็ดเฮียนให้ผู้ใด
ของลูกแม่แหน่
ลูกสาวติ
ลูกชายอยู่ในบ้านต่อเติม
โอ้
ก็ขับรถสิบล้อหกล้อน่ะ
ลูกสาวหลาโล
ได้เป็นได้อ้อยเนี่ยมันหนม
คนได้อ้อยกับมันหลาย นี่ต่อเติม
เอาเอาตัวเล็กๆเนี่ยระดับเพี้ยนเห็นไหม กำลังงามตัวนี้
มันบ่ยั่งเลย เพี้ยนบ่เหลือ
ว่าเป็นหยังไปไว้ก่อน
มีตะเพียนสักตัวไหมล่ะ
นั่นๆตัวน้อยๆอยู่ในวิ่งกัน
เยอะหลายพวด
ปีไหนปีก่อนนะซื้อมาปล่อยสองถุง ปลาช่อนกินลูกปลาตะเพียนหมด นี่มันรอดตัวเนี่ย โอ้ยแดดส่อง โอ้ไม่ค่อยเข้าท่าว่ะ มันแดดเนาะโอ้ยตาย ว่าแดดหรือมือตัวเองไปบังวะ
ปลาหน่อยว่าใครหลายบ่
บ่
มันหมดผักลงมาลงกันกินว่าหั่น
อืม
ปลา ต้องเอาไปให้เจ